สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา เชื่อว่าพี่น้องจะได้รับพระพรผ่านการเฝ้าเดี่ยวในสัปดาห์ของการทรงเรียกสำหรับสัปดาห์นี้พี่น้องจะได้พบกับกิจกรรมอะไรนั้นสามารถรับชมได้เลยค่ะ สัปดาห์ที่สอง ComeOut ก้าวสู่ความเชื่อในพันธสัญญา สิบห้า วันต่อจากนี้พี่น้องจะได้เริ่มต้นเลือกหนึ่งก้าวที่จะทำในสิ่งที่ท้าทายและพัฒนาความเชื่อของพี่น้องกันค่ะและนี่คือเจ็ด challenge ที่พี่น้องสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างที่จะพัฒนาความเชื่อของพี่น้องจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ
หนึ่ง ออกไปประกาศหรือเยี่ยมเยียนเพื่อนๆสิบห้าคน ไปไปประกาศกัน สอง ก้าวด้วยความเชื่อให้ไกลกว่าเดิมโดยการถวายสิบห้ารถ สาม สะสมพระวจนะในใจโดยท่องพระคัมภีร์สิบห้าข้อ สดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่สี่จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์จะประทานสิ่งที่ใจของท่านปรารถนา มาท่องพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ สี่ จากชีวิตที่เร่งรีบในแต่ละวันให้เรามาพักสงบเพื่ออธิษฐานกับพระเจ้าเป็นเวลาสิบห้านาที อย่าเพิ่งไปสิอธิษฐานก่อน อย่าลืมจับเวลาอธิษฐานนะครับ ห้า อดอาหารอธิษฐานเพื่อแสวงหาพระเจ้าวันละหนึ่งมื้อ หก จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองให้เรามาอธิษฐานเผื่อผู้อื่นวันละสิบห้าคน เจ็ด ออกไปเป็นเกลือและแสงสว่างโดยที่เราจะทำดีเพื่อผู้อื่นวันละหนึ่งอย่าง เอ้ย เดี๋ยวช่วย
และพี่น้องจะได้รับบัตรก้าวสู่ความเชื่อแห่งพันธสัญญาเพื่อเป็น checklist ในตลอด สิบห้า วันนี้เพื่อแสดงถึงความเอาจริงเอาจังและความตั้งใจของพี่น้องค่ะอย่าลืมอธิษฐานและหนุนใจกันในกลุ่มแคร์นะคะ หนึ่งคนหนึ่งก้าวก้าวสู่ความเชื่อในพันธสัญญาแล้วพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ เพื่อคนดู